สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการกฎหมายคลายทุกข์อีกครั้งแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ จะนำท่านผู้ชม ไปย้อนดูละครนะครับ ท่านผู้ชมครับ หลายๆคนเนี่ยหรือท่านผู้ชมเองก็เหมือนกันได้ติดตามชมรายการหนังไทย ตามทีวีช่องต่างๆนะครับ ในบางฉากบางตอนของหนังไทยที่เราดูกันนะครับจะมีรายการที่มีการที่พระเอกทำร้ายร่างกายนางเอก นะครับหรือว่าฉุดกระชากนางเอก แล้วก็เอาไป ไว้ ในบ้านของตัวเองซึ่งอยู่ห่างไกลออกไป หรือแม้กระทั่งว่าใช้กำลังในการที่จะล่วงละเมิดทางเพศกับนางเอก ในหนังไทยเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จบอย่างมีความสุขก็คือพระเอกกับนางเอกก็ครองรักอยู่ด้วยกัน แต่ในความเป็นจริง นะครับหาเป็นอย่างนั้นไม่นะครับทีนี้เวลาเราดูหนังเนี่ยเราก็ต้องสอนเด็กๆสอนลูกนะครับว่า ไอ้ตัวอย่างเหล่านี้มันไม่ดีไม่ดีอย่างไรครับก็จะยกตัวอย่างให้ฟัง ถ้าเกิดในหนังไทยเรื่องนั้นมีการใช้กำลังนะครับเช่นพระเอกเนี่ย จับแขนจับมือนางเอกนะครับแล้วก็อาจจะ กอดหรือหอมแก้มโดยที่ผู้หญิงไม่ยินยอมนางเอกไม่ยินยอม อย่างนี้เนี่ย ในชีวิตจริงพระเอกต้องมีความผิดฐานกระทำอนาจารนะครับ มีความผิดฐานกระทำอนาจารผู้อื่น ต้องได้รับโทษจำคุกครับ นี่หนึ่งแล้วนะครับ มีอีกครับ ถ้าเกิดว่าพระเอกจะแก้แค้นนางเอก นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าญาติพี่น้องของนางเอกเคยไปสร้างความแค้นไว้กับ พ่อของพระเอกยังไงก็ตามแล้วพระเอกแก้แค้นกลับก็เลยจับตัวนางเอกไปขังไว้ในบ้านในป่าร้าง นะครับ ในชีวิตจริง การกระทำของพระเอกจะมีความผิดฐาน หน่วงเหนี่ยวและกักขังผู้อื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสิบครับผู้ใดหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่นผู้นั้นมีความผิดฐานหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังนะครับโทษถึงจำคุกใช่นะครับ มีอีกไหมครับมีอีกครับ ถ้าเกิดมีการทำร้ายร่างกายกัน อาจจะเป็นพระเอกทำร้ายร่างกายนางเอกไม่ว่าจะแค่จับแขน นะครับหรือฉุดกระชาก อย่างนี้ผิดข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นครับ ตามมาตราสองร้อยเก้าสิบห้าประมวลกฎหมายอาญา ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีนะครับ แสดงว่ามีความผิด นะครับทีนี้ถ้าเกิดไปถึงขนาดที่ว่าพระเอกไปล่วงละเมิดทางเพศนะครับล่วงละเมิดทางเพศ นางเอก โดยที่ นางเอกนั้นไม่ยินยอมนะครับ ในหนังเนี่ยมักจะไม่ยินยอมแต่ว่าตอนจบเนี่ยไปยินยอมกันทีหลังนะครับถามว่า ตอนที่ไม่ยินยอมแล้วพระเอกกระทำการล่วงละเมิดทางเพศนั้น มีความผิดทางอาญาหรือเปล่าถ้าในชีวิตจริงมีครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเจ็ดสิบหกพระเอกก็จะมีความผิดฐาน ข่มขืนกระทำชำเราหญิงอื่นนะครับผู้ใดข่มขืนกระทำชำเราหญิงผู้นั้นมีความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเรา มีความผิดต้องระวังโทษถึงจำคุกเป็นสิบปีใช่นะครับ ท่านผู้ชมครับ การดูหนังนั้นดูละครนั้นต้องคิดตามไปด้วย และก็อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วต้องสอนลูกสอนหลานด้วยนะครับการใช้กำลังกับผู้อื่นการกระทำต่อผู้อื่นโดยที่ผู้อื่นไม่ยินยอม มีความผิดตามกฎหมายทั้งสิ้น นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องมีสตินะครับในการดูภาพยนตร์หรือละครตามทีวีช่องต่างๆท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้รายการกฎหมายคลายทุกข์ก็ได้หมดเวลาลงแล้วท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการกฎหมายคลายทุกข์ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในช่วงเวลาหลังข่าว และท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการคลิปวิดีโอย้อนหลังนะครับ และ สอบถามปัญหากฎหมาย รวมทั้งอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของจังหวัดตรังหลายๆฉบับได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดูสิตรัง ดอท คอม ครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนและก็พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ